ท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านกับคอนเทนต์แรกของปี 2024 ทาง Channel Champ Krissada นะครับ เรามาประเดิมคอนเทนต์แรกนี้กับภาพความงดงาม ชื่นใจและก็ข่าวดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยของเรากันนะครับ อย่างที่ Channel เราบอกแล้วก็ย้ำเตือนกันมาตลอดครับ กับความยิ่งใหญ่และโด่งดังของเอกลักษณ์ประเทศไทยเรา ทั้งในเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ หรืออื่นๆอีกมากมาย ที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องยืนเถียงกับใครตามโซเชียลมีเดียนานๆหรอกครับ เพราะประเทศไทยเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลกอยู่แล้ว เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วครับที่โลกเห็นสไบแล้วเรียกว่าชุดไทย เห็นงานสงกรานต์แล้วจองตั๋วมาเที่ยวยังประเทศไทย เนิ่นนานแล้วครับที่ร้านอาหารไทยเนี่ยถูกเปิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก และหลายปีติดแล้วครับที่ประเทศไทยเราไปยืนอยู่อันดับต้นๆของโลก ในการเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกครับ ความโด่งดังของเราเนี่ยถูกการันตีโดยคนทั้งโลกอยู่แล้วครับ ซึ่งมันชัดเจนและยิ่งใหญ่กว่าการที่เราการันตีกันเองด้วยซ้ำท่านผู้ชมครับ เฉกเช่นเดียวกับชื่อของประเทศไทยที่ปรากฏอยู่ทั่วทุกสื่อของโลกในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จากปี 2023 สู่ปี 2024 ที่สำนักข่าวและสื่อต่างประเทศมากมายครับ ต่างให้ความสำคัญและใช้โลเคชันของประเทศไทย เป็นหนึ่งในโลเคชันหลักของโลก ในการเกาะติดบรรยากาศการเฉลิมฉลอง การนับถอยหลังสู่ปี 2024 ของคนทั้งโลกครับ โดยเฉพาะท่านผู้ชมครับ จุดไฮไลท์สำคัญของกรุงเทพมหานคร อย่างเช่นไอคอนสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ และวัดอรุณราชวรารามครับ ที่มีการจัดกิจกรรมเคาน์ดาวน์อย่างยิ่งใหญ่เลย ซึ่งในทุกสถานที่ที่มีการจัดงานเคาน์ดาวน์ในกรุงเทพท่านผู้ชมครับ ก็จะมีการแสดงหรือโชว์เนี่ยที่ยึดโยงกับวัฒนธรรม และความเป็นเอกลักษณ์ของไทยครับ อย่างเช่นที่ไอคอนสยามเนี่ยก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบไทย มีการโชว์มวยไทยบนเวทีโดยคุณบัวขาวนะครับ ซึ่งยิ่งตอกย้ำเอกลักษณ์ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกครับ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปครับท่านผู้ชมว่าทางสื่อมวลชนต่างประเทศสื่อหลักจำนวนมากเนี่ยได้เลือกกรุงเทพมหานคร ให้เป็นหนึ่งในเมืองหลักของโลกในการเกาะติดบรรยากาศปีใหม่ของชาวโลก เช่นสื่อที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูกันต่อจากนี้ครับ ไปดูสื่อแรกท่านผู้ชมครับก็คือ ABC News นะครับซึ่งเป็นสื่อระดับโลกของประเทศออสเตรเลีย ก็มีการเกาะติดการเคาน์ดาวน์ในกรุงเทพมหานครของประเทศไทยด้วยครับ โดยคลิปนี้ครับเป็นคลิปการเฉลิมฉลองที่ไอคอนสยาม และทาง ABC เนี่ยได้ไปโพสต์ลงหน้าเพจ Facebook พร้อมกับแคปชั่นครับว่า Happy New Year Bangkok Thailand Welcome 2024 with the fireworks display over the Chao Phraya River นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือ สุขสันต์วันปีใหม่กรุงเทพประเทศไทย ต้อนรับเข้าสู่ปี 2024 ด้วยการแสดงพลุอันสวยงาม เหนือลำน้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งคลิปนี้ครับก็มีการอัปโหลดลงไปในเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของทาง ABC News นะครับ แล้วก็มีชาวต่างประเทศเนี่ยดูกันมากมายเลยทีเดียว ซึ่งก็จะมีชาวต่างประเทศส่วนหนึ่งครับก็มาคอมเมนต์ด้วย ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นในแนวเชิงบวกนะครับ พูดถึงประเทศไทยในเชิงที่ดีแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยครับ อย่างเช่นคอมเมนต์แรกนะครับเขาก็มาบอกครับว่า นี่มัน Amazing มากๆเลย ฉันเนี่ยคิดว่าการเฉลิมฉลองที่ซิดนีย์ของออสเตรเลียเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ แต่ของกรุงเทพเนี่ยบอกเลยว่าดูแล้วเหมือนจะหยุดหายใจเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็มาพูดถึงตัวของเขาเองครับที่มีโอกาสได้อยู่ในสถานที่จริงของกรุงเทพด้วย เขาน่าจะเป็นคนออสเตรเลียครับ แต่เหมือนมาเคาน์ดาวน์ที่ประเทศไทยครับ เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่า เขาเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่ได้อยู่บนเรือ White Orchid River Cruise บนแม่น้ำเจ้าพระยา และมีโอกาสได้ชมการแสดงพลุดอกไม้ไฟที่มัน Amazing มากๆ แบบนี้ด้วยตาของตัวเองครับ เขาก็บอกว่านี่คือหนึ่งในประสบการณ์ที่ตลอดชีวิตจะลืมไม่ลงและสุดยอดมากที่สุดครั้งหนึ่งของชีวิตเลยครับ อีกคนหนึ่งครับพอเขาได้มาดูคลิปนี้เนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์พูดถึงประสบการณ์ของเขาที่เคยมากรุงเทพนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์บอกว่า นี่มันคือที่ไอคอนสยาม ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีโอกาสได้มาพักค้างคืน อยู่ฝั่งตรงข้ามกับไอคอนสยามเมื่อตอนที่เขามาฮันนีมูนที่ประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่าการแสดงพลุและการเฉลิมฉลองข้ามปีที่ไอคอนสยามเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สุดยอดมากๆในการได้ไปเห็นของจริงนะครับ และอีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็มาคอมเมนต์สั้นๆ บอกว่าที่ซิดนีย์ของออสเตรเลียกับที่กรุงเทพของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองและการแสดงพลุที่งดงามมากที่สุดเลย ก็คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชื่นชมและคอมเมนต์ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าคนออสเตรเลียรู้จักประเทศไทยและรู้จักกรุงเทพของเราดีมากๆเลยครับท่านผู้ชมจากการที่อ่านคอมเมนต์ของเขานะครับท่านผู้ชมไปดูอีกสำนักข่าวหนึ่งครับก็คือสำนักข่าว AFP ของประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาก็ได้มีการตั้งกล้องถ่ายทอดสดบรรยากาศช่วงข้ามคืนปีใหม่ เหนือแม่น้ำเจ้าพระยาครับให้ได้ชมภาพมุมสูงของกรุงเทพพร้อมๆกันทั่วโลกเลย ถือว่าเป็นภาพที่งดงามมากๆท่านผู้ชมครับ ก็นี่คือภาพตัวอย่างจาก AFP ครับ และอีกสำนักข่าวหนึ่งท่านผู้ชมครับก็คือสำนักข่าวที่ดังมากๆ อย่าง Daily Mail ของประเทศอังกฤษครับก็มีการตั้งกล้องมุมสูงเหนือฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าไอคอนสยามนะครับ เผยแพร่ภาพการจุดพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองช่วงเขาดาวนะครับงดงามมากๆเลย เผยแพร่สู่สายตาของคนทั้งโลกครับ อีกอันนึงครับตัวอย่างที่เรานำมาฝากกันก็คือสำนักข่าว First Post ของประเทศอินเดียครับเขาก็มีการตั้งกล้องถ่ายทอดสดบรรยากาศการเฉลิมฉลองในเมืองสำคัญต่างๆทั่วโลกเลยนะฮะอย่างเช่นฮ่องกงโอ๊กแลนด์นะครับดูไบมอสโกซิดนีย์นะครับแล้วก็น่าภาคภูมิใจท่านผู้ชมครับที่หนึ่งในเมืองใหญ่ของโลกที่เขาตั้งกล้องให้ได้ถ่ายทอดสดชมกันเนี่ยมีกรุงเทพมหานครณจุดไอคอนสยามของประเทศไทยของเราด้วยครับ ท่านผู้ชมครับถือว่า Bangkok Thailand ของเราใน ช่วงเวลานี้นะครับในยุคนี้ถือว่าเป็นเมืองที่คนทั่วโลกรู้จักและถูกจัดให้อยู่ใน list เดียวกับเมืองสำคัญทั่วโลกในช่วงเทศกาลสำคัญของโลกแบบนี้นะครับอันนี้ก็จริงๆถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยได้เลยครับท่านผู้ชม ยังมีสำนักข่าว Global News นะครับซึ่งเขาก็เกาะติดการเคาน์ดาวน์ในเมืองใหญ่ต่างๆทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเมืองสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองของญี่ปุ่นนะครับก็คือโตเกียวนะครับดูไบนะครับนิวยอร์กนะครับซิดนีย์ฮ่องกงนะครับและที่สำคัญครับอีกหนึ่งในเมืองที่เขาเกาะติดนะครับก็คือ Bangkok Thailand นะครับเราก็จะได้เห็นวิดีโอการเคาน์ดาวน์ของ Bangkok Thailand เนี่ยไปอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับนิวยอร์กลอนดอนนะครับ อิตาลีนะครับโอ้โหต้องบอกว่า Bangkok Thailand ณตอนนี้เป็นชื่อที่เมืองที่สำคัญที่ทุกคนต้องจับตามองโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญครับเข้าไปดูในของ Global News แล้วใจฟูเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับกิจกรรมเคาน์ดาวน์และก็การ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีกิจกรรมเฉลิมฉลองช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบยิ่งใหญ่แบบนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับมันเหมือนเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของความเป็นประเทศท่องเที่ยวและความเป็นประเทศที่ชาวโลกรู้จักมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ทั้งในด้านของภาพลักษณ์ประเทศไทยเองและในด้านของการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาประเทศไทยมากขึ้นในปี 2024 นะครับเหมือนเป็นอีกหนึ่งการประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับการท่องเที่ยวของประเทศเราในระยะต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนร่วมมือกันจัดกิจกรรมแบบนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งผลดีกับประเทศไทยและคนไทยอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งท่านผู้ชมครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 เนี่ยการบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวไทยทั้งตลาดต่างประเทศและตลาดในประเทศเนี่ยจะคึกคักเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาครับและก่อเกิดรายได้ในช่วงเขาดาวกันนะครับจะเกิดรายได้กับประเทศไทยรวมประมาณ 66,000 ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนถึง 45% นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่เรายังไม่ได้นับถึงข่าวใหญ่ที่มีการเผยแพร่กันเป็นอย่างมากก็คือการที่สำนักข่าวใหญ่ที่สุดของโลกสำนักหนึ่งอย่าง CNN นะครับได้ใช้โลเคชันของประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทาง ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่รายงานข่าวถ่ายทอดสดการเคาน์ดาวน์สู่ปี 2024 ของโลกนะครับ โดย Bangkok Thailand เราจะได้เห็นทั้งภาพวัดอรุณราชวราราม และภาพของไอคอนสยามอยู่ในสื่อหลักของโลกอย่าง CNN ด้วยในการเคาน์ดาวน์นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ และเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยชื่นใจกับการเสพข่าวช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องการันตีนะครับ ที่ชาวโลกเขาการันตีให้เราว่ากรุงเทพและประเทศไทยคือหนึ่งในเมืองสำคัญของโลกณตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับจากการเคาน์ดาวน์ต่างๆ ในสื่อต่างๆทั่วโลกก็จะมีคอมเมนต์ชาวต่างประเทศมากมายที่มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างมาให้ฟังกันบางส่วนนะครับ อย่างคอมเมนต์แรกนี้ครับเขาก็บอกว่า ตัวเมืองก็งดงามนะครับ ขณะที่ภาพของแม่น้ำและก็ความสวยงามของผืนน้ำเนี่ยทำให้การจุดพลุหรือการแสดงพลุดอกไม้ไฟในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันมีความงดงามมากๆเลย ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้เขาก็บอกครับว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ากรุงเทพเนี่ยมีการเฉลิมฉลองพลุดอกไม้ไฟในช่วงฉลองปีใหม่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ และเขาก็บอกว่านี่เป็นอะไรที่งดงามมากๆ ซึ่งท่านผู้ชมครับจากคอมเมนต์นี้ก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการที่เรามีกิจกรรมแบบนี้อย่างที่แอดมินบอกมันส่งผลดียังไง อย่างน้อยก็ทำให้คนต่างชาติเขาได้เห็นว่าเอ้ยกรุงเทพเรามีกิจกรรมยิ่งใหญ่แบบนี้ด้วยไม่แพ้เมืองใหญ่อื่นๆของโลกเลย แล้วมันก็จะทำให้เกิดภาพลักษณ์ของความเป็นเมืองระดับโลกขึ้นมาในสายตาของคนต่างชาติด้วยนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็มาบอกครับว่านี่เป็นการจุดพลุเฉลิมฉลองบนผืนแม่น้ำบนผืนน้ำนะครับที่งดงามมากๆเลย ก็ขอ Happy New Year 2024 ให้กับคนไทยและชาวโลกด้วยนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็มาคอมเมนต์สั้นๆ แต่น่ารักมากๆครับเขาก็บอกว่า Bangkok great place the best people นะครับ มันก็เป็นความคล้องจองของภาษาอังกฤษนะครับ พอแปลเป็นไทยมันก็จะประมาณว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นสถานที่ที่เยี่ยมยอด และมีผู้คนที่ยอดเยี่ยมนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่านี่เป็นภาพการเคาน์ดาวน์ที่ครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า this was epic นะครับ ก็คือมัน epic มากๆเลย ขอขอบคุณกรุงเทพที่จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา อีกความเห็นหนึ่งเขาก็บอกว่า พอเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ากรุงเทพเนี่ยได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วสำหรับการจัดเฉลิมฉลองด้วยการจุดพลุนะครับ เหมือนเขาจะคอมเมนต์ประมาณว่าอุ้ยคนไทยเนี่ยสามารถสร้างสรรค์โชว์พลุได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย ถือว่าเป็นการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับมาจากเยอรมนีครับก็มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โหนี่เป็น Great Firework นะครับเป็นการจุดพลุที่ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดมากๆเลยรวมถึงการแสดงโชว์และการเฉลิมฉลองที่สุดยอดมากแล้วเขาก็แอบน้อยใจครับบอกว่าที่เมืองเบอร์ลินของเยอรมันเนี่ยไม่มีการเฉลิมฉลองอะไรยิ่งใหญ่แบบนี้เลยก็เศร้านะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าในฐานะของคนที่แบบนั่งดูการเฉลิมฉลองทั่วโลกเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าสามารถจะ กรุงเทพเนี่ยสามารถเทียบเคียงกับโตลอนโตได้เลยที่ไม่มีการเฉลิมฉลองอะไรยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับเขาก็น่าจะมาจากเมืองโตลอนโตนะครับท่านผู้ชม และเขาก็บอกต่อครับว่าไม่ได้มีการ จัดการแสดงหรือการเฉลิมฉลองใหญ่ใดๆเลยที่เมืองโตลอนโตนะครับก็บอกว่ามีแค่การจุดพลุไฟใน สวนสาธารณะ หรือว่าที่ทะเลสาบออนตาริโอนะครับแล้วเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยเก่งมากๆในเรื่องของการจัดงานปาร์ตี้นะครับ The Thais know how to party นะครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือตัวอย่างของคอมเมนต์ที่เรานำมาฝากกันนะครับรวมถึงข่าวที่ประเทศไทยและกรุงเทพเราไปปรากฏในสื่อต่างๆทั่วโลกซึ่งเป็นสื่อใหญ่อย่างนั้นเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็ ปิดท้ายข่าวดีอีกข่าวหนึ่งส่งท้ายปี 2023 ครับกับอีกปีหนึ่งนะครับที่กรุงเทพมหานครนั้นขึ้นแท่นเป็นเมืองที่มีจำนวนผู้เยี่ยมเยือนมากที่สุดในโลกด้วยจำนวน 22.7 ล้านคนเหนือเมืองใหญ่ของโลกอย่างปารีสลอนดอนดูไบสิงคโปร์นะครับที่ตามมาเป็นที่ 2 3 4 และ 5 ถือว่า เป็นข่าวดีมากๆแล้วก็ สถิติตัวเลขเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนที่สุดนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นจริงเทียบไม่ได้เลยครับกับการที่จะเอาภาพสลักมาวงกลมแบบตามใจฉันนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่างที่channel ของเราย้ำกันมาตลอดท่านผู้ชมครับประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในระดับโลกแล้วนะครับเราเป็นที่รู้จักยอมรับและชื่นชมจากคนทั้งโลกแล้วไม่จำเป็นต้องไปหัวเสียกับอะไรที่มันไม่แท้จริงเลยท่านผู้ชมครับและอย่างที่เราได้เสพข่าวดีของประเทศเรามาตลอดปีที่ผ่านมานะครับเช่นความโด่งดังของละครพรหมลิขิตที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งอาเซียนและไปหลายประเทศในเอเชียนะครับ การได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกของเมืองศรีเทพ การได้รับการประกาศเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของประเพณีสงกรานต์ของไทยเรานะครับ แค่ตัวอย่างเหล่านี้ก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีแล้วครับ และหวังว่าปี 2024 ประเทศไทยเราจะมีข่าวดีอีกเยอะๆ ให้คนไทยทั้งประเทศได้ภาคภูมิใจกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปคอนเทนต์นี้ครับ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทางช่องเรามาโดยตลอดนะครับ ใครดูจนจบก็ขอให้ร่ำรวย เล่นหวยก็ขอให้ถูกหวยครับ
ไปตามหาบรรพบุรุษอยุธยาที่พม่ากันครับ
ลงทุนประกอบธุรกิจก็ขอให้เจริญมั่งคั่ง
พวกเราเดินทางไปพม่าเพื่อไขข้อสงสัยนะครับ
ใครรับราชการก็ขอให้มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่นะครับ
ถ้าใครเคยเรียนประวัติศาสตร์แล้วยังจำได้เนี่ย
ให้ทุกท่านมีสุขภาพดีสมหวังในความรักกันด้วยนะครับ
ก็จะรู้ว่าตอนเสียกรุงศ อยุธยาครั้งที่สอง
อ๋อแล้วแอดมินนะครับขออนุญาตฝากอีกหนึ่งผลงานของช่องเราที่
มีคนอยุธยาหรือว่าคนไทย โดนกวาดต้อนไปเมืองพม่าจำนวนมหาศาล
ยินดีและภูมิใจในการนำเสนอสุดๆครับและขอการันตีว่าดูแล้วไม่ผิดหวัง
ฝั่งพม่าบันทึกไว้ครับว่าเขาจับคนไทยไปเป็นหลักแสนคนเลยครับ
แถมยังประทับใจกันแบบน้ำตาซึมแน่นอนครับ
แล้วเราสงสัยกันไหมครับว่าคนไทยแท้ๆเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นเราที่เราจะไปชมพร้อมกันต่อจากนี้
กับสายโลหิต Vlogumentary นะครับที่แอดมินกับน้องๆบุกตะลุยข้ามฝั่งไปถึงแผ่นดินพม่า เพื่อตามหาบรรพบุรุษอยุธยาหรือเชลยโยเดีย
สายโลหิต 2023 ครับ
ที่โดนกวาดต้อนไปหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ครับ ฝากทุกท่านรับชมด้วยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งผลงาน masterpiece
กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญของชาวไทย
ที่ดีที่สุดของช่องเราและภูมิใจนำเสนอ
บนดินแดนอีสานแห่งนี้ได้อีกครั้ง
มากๆครับ สุดท้ายก็ต้องจากกันไปแล้วกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ
สิ่งที่อยุธยาเก่าเคยมี ก็ล้วนถูกสร้างขึ้นใหม่ที่อยุธยาใหม่
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ
ในนาม กรุงรัตนโกสินทร์ นครการค้าอันยิ่งใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในปีคศ 2510 ก็ได้กลายเป็นธงคุ้มกันที่สำคัญ ให้เมืองไทยผ่านพ้นภัยอันตรายจากภายนอกมาทุกยุคสมัย ให้ได้ดำรงคงอยู่เป็นประเทศไทยจวบ